โอ้โหวันนี้ สิบแปดนาฬิกานะสัตหีบเรา ฝนตกหนักอีกแล้ว มืดมาเลยฮะนะ กำลังตกอยู่เรื่อยๆฮะนะ ก็โชคดีไม่มีลมฮะนะ ต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลยฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้ยามเย็นๆ ที่สัตหีบเราฝนตกอีกแล้วนะ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างฮะนะ นี่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะหลัง สิบแปดนาฬิกาเลยฝนเริ่มตกแล้ว ปกติยังไม่มืดนะตอนนี้ รู้สึกว่าบรรยากาศนะเนี่ยเนี่ยใต้แฟลตเนี่ยโหมืดเลยฮะนะ ฝนตกเรื่อยๆแล้วมาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็นับว่าเป็นโชคดีของ พวกเราพี่น้องชาวโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เมื่อวานจัดงานวิ่งการกุศลนะ Run for Heart ปรากฏว่าฝนไม่ตกฮะนะถือว่าสุดยอดจริงๆนะ คือ ก่อนงานนะ วันศุกร์วันเสาร์นะฝนตก มาวันอาทิตย์ ฝนไม่ตก นะ คือวันงานเนี่ยถือว่าโอเคเลยโชคดีเลยฝนไม่ตกนะพอ ผ่านมาอีกวันนะหลังจากเสร็จงานของเราแล้ว ฝนตก โอ้โหถือว่าเป็นบุญของพวกเรานะ ก็โชคดีสำหรับหลายๆคนที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการ จัดงานครั้งนี้นะเป็นร่วมงานบ้างร่วมบริจาคบ้างนะ บางคนไม่ได้วิ่งก็มาเดินนะบางคนก็เป็นผู้สนับสนุนนะ บริจาคเป็น ทรัพย์สินนะส่วนตัวนะหรือในนามบริษัทหลากหลายฮะนะ ก็เพื่อช่วยในเรื่องของ การซื้อเครื่องมือแพทย์นะที่ใช้ในการรักษาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดและหัวใจนะฮะ Run for Heart ส่วนใครที่ ไม่ได้บริจาคอยากจะ บริจาคนะก็สามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะบริจาคกันได้เรื่อยๆนะฮะมาติดต่อได้เลยนะฮะ มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ ช่วยเหลือผู้ป่วย นะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครจะป่วยไม่รู้ว่าเป็นตัวเองหรือว่าญาติเราหรือว่าคนอื่น นะ เราได้ช่วยเราก็มีความสุขนะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะฮะ เนี่ยเหมือนฝนตกมาชโลมหัวใจพวกเราเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศว่าฝนตกเป็นยังไงฮะ นี่ฮะก็ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะนะ ต้นไม้นี่ก็ชุ่มฉ่ำนะ ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นกะเพรานะ ผักต่างๆนะ ขิงข่าอยู่ในสวนเนี่ย นะต้นกล้วย นะ ต้นขนุนอย่างเงี้ยนะ ได้ฝนก็โอ้โห เนี่ย กอไผ่นี่ก็ชื่นใจเลยฮะนะ นี่ มาพงมะพร้าวเนี่ยฮะ นี่แหละบรรยากาศของ ฝนสำหรับวันนี้ ดูมืดมาเลยแล้วก็ไม่มีลมคิดว่าน่าจะตกนานพอสมควรนะอาจจะทั้งคืนด้วยซ้ำนะ นี่ ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างฮะนะ ก็เล่าสู่กันฟังด้วย โอ้โหเนี่ย ดอกไม้นะ ลอยชุ่มชื่นหัวใจไปด้วยนะ นี่ฮะ ดอกไม้ของเทพมิตรฮะต้นไม้สวยๆงามๆกัน นี่แหละเริ่ม จะพบค่ำแล้ว ไม้ของเราตรงนี้ก็สวยงามไม่คือแพ้ใครเลยฮะเนี่ย สวยสุดๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะนาเล็กก็พามาชมบรรยากาศฝนตกที่สัตหีบกันนะ ที่อื่นเป็นยังไงก็เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ